เราไม่ต้องย้ายประเทศแล้วค่ะ เราแค่มาร่วมใจกัน เปลี่ยนผู้นำง่ายกว่า ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี หกร้อย บาทต่อวันค่ะ นิสิตนักศึกษาที่จบระดับปริญญาตรี ต้องเริ่มต้นเงินเดือนที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ด้านยาเสพติดเพื่อไทยมาแล้ว ยาเสพติดต้องหมดไปค่ะ ยาเสพติดกับเราไม่ถูกกันนะคะ ช่วงเวลา สี่ ปีต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะพลิกฟื้นประเทศให้กลับมามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอีกครั้ง การมีการเมืองที่มีเสถียรภาพเท่านั้น ที่จะทำให้เราทวงคืนหนึ่งทศวรรษที่เราเสียไปให้กลับคืนมาค่ะ จะทลายการผูกขาดธุรกิจและอุตสาหกรรมที่กีดขวางความคิดสร้างสรรค์ เช่น สุรา เบียร์ ไวน์ผลไม้ต่างๆ เราจะเปิดทางให้เขาค่ะ ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ปีที่พรรคของเราได้เป็นรัฐบาลมาครบ สี่ ปี พี่น้องจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจค่ะ การบริหารของพรรคเพื่อไทยเราเน้นย้ำมาตลอด ว่าเราจะต้องลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ แล้วก็ขยายโอกาสให้พี่น้องประชาชน แต่เราจะใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่าการรดน้ำที่รากจะทำให้ต้นไม้งอกงามสวยงามขึ้นทั้งต้น ทั้งๆที่น้ำมีจำกัด และรากแก้วที่สำคัญของเรานั่นก็คือครอบครัว เราจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นตัวดึงศักยภาพของคน หนึ่งครอบครัว หนึ่งศักยภาพ หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ เราจะบ่มเพาะ อบรม แล้วก็สร้างสรรค์ skill เหล่านี้ ให้ทุกคนต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัว ได้มี skill ที่ดีขึ้น ได้มีการทำงานที่มีคุณภาพบ้างมากขึ้น เพื่อที่จะได้ค่าจ้างแรงงานที่ดีขึ้นค่ะ การที่เราจะทำเหล่านี้ที่เราจะอบอบรม แล้วก็บ่มเพาะ skill ต่างๆเนี่ยจะทำโดยฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย และเราจะทำให้เกิดขึ้นในทุกจังหวัด เริ่มตั้งแต่อำเภอจนไปถึงของเอ่อส่วนของจังหวัด สถาบันอาชีวะต่างๆ ของเอกชนรวมกว่า แปดร้อย แห่งในประเทศ เราจะทำทั้งหมดนี้ และเมื่อเราเห็นศักยภาพใดๆก็ตามที่เด่นชัดขึ้นมา เราก็จะสนับสนุนต่อไปค่ะ โดยการให้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อเพิ่มเติมในด้านนั้นๆ ที่ต่างประเทศค่ะ ทักษะซอฟต์พาวเวอร์ที่เราพูดถึงมีอะไรบ้าง มันคงเป็นภาพกว้างๆที่พี่น้องก็จะถามนะคะว่ามันเป็นอะไรครอบคลุมถึงอะไรบ้าง ทั้งหมดเลยค่ะ เชฟทำอาหาร ยูทูบเบอร์ content creator คนที่เขียนบทภาพยนตร์ แต่งเพลง คนแต่งเพลง คนเขียนบท ไม่ใช่แค่ตัวภาพยนตร์นะคะ คนเขียนบทก็ด้วย คนแสดงก็ด้วย รวมไปถึง spa therapist ความสามารถ skill เหล่านี้เมื่อเขาได้ upskill ของเขาขึ้นมาทำให้เขามีสิทธิ์มีรายได้ถึง สองแสน บาทต่อปี และเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญในการหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ สองแสน บาทต่อปี ประเทศไทยเรามี ยี่สิบ ล้านครอบครัว เราจะสร้างทักษะงานสูงได้ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง และรายได้เหล่านี้รวมกันถึง สี่ ล้านล้านบาทค่ะ มากไปกว่านั้นในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี หกร้อย บาทต่อวันค่ะ นิสิตนักศึกษาที่จบระดับปริญญาตรี ต้องเริ่มต้นเงินเดือนที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เราจะนำวิธีการหารายได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ รวมกับรายได้ดั้งเดิม ทั้งสองอย่างนี้คู่ขนานกันไป เพื่อที่จะเป็นการชำระหนี้ที่พี่น้องสะสมกันมาระยะเวลานาน การชำระหนี้นี้ไม่ใช่แค่การพักหนี้นะคะ แต่เมื่อเราเข้ามาทำงานให้ประชาชน เราจะช่วยประชาชน ล้างหนี้ให้หมดไปค่ะ นอกจากนั้น เราจะเปิดโอกาสค่ะ ให้คนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้น มี option ในการเลือกแหล่งเงินทุนมากขึ้น โดยมีดอกเบี้ยที่ต่ำลง เราจะมีการระดมทุนแบบ crowdfunding แล้วก็ส่งเสริมการพัฒนา เอส เอ็ม อี ต่างๆ เอส เอ็ม อี ตอนนี้ที่พยายามจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง กลับเจอสิ่งที่เป็นกฎ ปิดกั้นอะไรมากมาย เราจะทำ one stop service เป็นการ service ให้ เอส เอ็ม อี ได้เติบโตขึ้นไปค่ะ นอกจากนั้นเราจะสร้างกติกาการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน และที่สำคัญจะทลายการผูกขาดธุรกิจและอุตสาหกรรมที่กีดขวางความคิดสร้างสรรค์ เช่น สุรา เบียร์ ไวน์ผลไม้ต่างๆ เราจะเปิดทางให้เขาค่ะ ด้านการเกษตรแน่นอนค่ะ เราลงพื้นที่เกษตรกันเยอะแยะ ได้คุยกับพี่น้องเกษตรกรมากมาย เราอยากจะนำทางเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย นั่นก็คือ Agritech เราจะใช้การเกษตรแม่นยำในการช่วยเกษตรกร Precision Agriculture นั่นก็คือการเอา เอ ไอ การเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพี่น้องชาวเกษตร ได้รู้เลยค่ะว่าดินฟ้าอากาศจะเป็นยังไง ปุ๋ยต้องใช้มากน้อยเท่าไหร่ ผลผลิตจะออกมามากน้อยขนาดไหน พี่น้องเกษตรกรต้องทำผลผลิตได้มากขึ้น แต่เหนื่อยน้อยลงค่ะ มากไปกว่านั้นเราจะใช้ตลาดนำการผลิตค่ะ พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องนั่งเดาว่าปีนี้เราจะผลิตอะไรดี และจะมีคนมาซื้อหรือเปล่า พอแล้วค่ะ การปลูกการทำการเกษตรแบบไม่มีเป้าหมายแบบนั้น เราเอาตลาดนำก่อนเลย ปีนี้มี ความต้องการอย่างไรของตลาด พี่น้องเกษตรกรปลูกพืชผักตามนั้น มากไปกว่านั้น เรายังจะใช้ เอ็น เอฟ ที เข้ามาช่วยขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า เอาต่างชาติเข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกรอีกแรงหนึ่งในการในการซื้อขายสินค้าชาวของของพี่น้องเกษตรกร และสินค้าการเกษตรทุกตัวต้องขึ้นยกแผงค่ะ เราเคยทำมาแล้ว แล้วเราทำได้อีกแน่นอนค่ะ ในด้านของการท่องเที่ยวค่ะ ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ จะมีคนเข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมากมาย และเราจะมีรายได้ที่หมุนเวียนเข้ามาในประเทศสูงถึง สามล้านล้านบาทต่อปีค่ะ การท่องเที่ยวเชิงเชิงสุขภาพของประเทศไทยจะต้องเป็นที่นิยมไปทั่วโลก คนมาจะต้องรู้ว่ามาเที่ยวประเทศไทยสามารถมาเที่ยวและสามารถมาดูแลตัวเองได้ นักท่องเที่ยวจะต้องปักหมุดค่ะ ว่าเดือนเมษาสงกรานต์ต้องมาที่ประเทศไทย เดือนพฤศจิกาลอยกระทงก็ต้องมาที่ประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยจะน่าอยู่สำหรับทั้งชาวต่างชาติและทั้งคนไทยค่ะ นโยบายด้านนวัตกรรม เราจะสร้างบล็อกเชนของไทยเองเป็นช่องทางในการที่จะช่วยพี่น้องชาวเกษตรซื้อขายสินค้า รวมทั้งซื้อขายสินค้าที่ได้มาจากซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ตลอดจนจะเป็นช่องทาง ลงทุนให้กับนักลงทุนรายย่อย ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี เราจะทำงานวิจัยอย่างจริงจัง เพื่อที่จะช่วยผลักดันนโยบายเหล่านี้ให้เกิดขึ้น จนทำให้ปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เราจะเป็นศูนย์กลางด้านนวัตกรรมของอาเซียนค่ะ เราจะใช้ ซี บี ดี ซี หรือ Central Bank Digital Currency แทนเงินสด ป้องกันการคอร์รัปชัน การเมืองแบบลิงกินกล้วยทุกวันนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้จะช่วยป้องกันได้ แล้วก็ ประชาชนก็จะมี Account มี Digital Wallet หรือกระเป๋าตังค์ดิจิทัลของของตัวเองทุกคนค่ะ รัฐบาลจะเป็นรูปแบบดิจิทัลทั้งหมด การเข้าถึงหน่วยงานของรัฐ หรือการที่ประชาชนอยากจะเข้ามาใช้บริการของรัฐจะเป็นไปได้ง่าย สะดวก แล้วก็รวดเร็ว ไม่ต้องมารอคิว หรือไม่ต้องมาติดต่อรัฐได้ยากเย็นเหมือนที่เป็นอยู่ค่ะ สถานที่สาธารณะต่างๆ ต้องมี Wi-Fi ฟรีให้ประชาชนได้ใช้ค่ะ ต่อไปคือเรื่องของสาธารณสุข เราเคยประสบความสำเร็จอย่างมากมาแล้วในเรื่องของการทำสามสิบบาทรักษาทุกโรค ตอนนี้เราจะอัปเกรดค่ะ อัปเกรด สามสิบบาท เป็นการยกระดับประกันสุขภาพทั่วหน้า โดยประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนเพียงบัตรเดียว สามารถรักษาได้ทั่วประเทศ จองคิว สามารถจองคิวล่วงหน้า รับยาใกล้บ้าน สถานีอนามัยใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน ก็สามารถรับยาได้ เพียงบัตรประชาชนใบเดียว เราให้ให้เอ่อเขาเรียกอะไร ให้ consent ให้ให้ข้อตกลงว่าสามารถใช้ได้ ทางการแพทย์ก็จะสามารถ เข้าถึงข้อ